สวัสดีครับอยู่กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ ครับผม สวัสดีค่ะก่อนสวยเร็วสวัสดีค่ะสวยเสียงด้วย เสียงด้วยค่ะ เสียง เพิ่งอาบให้น้ำให้ลูกสาวครับผม วันนี้ก็พาลูกสาวอาบน้ำเสร็จเข้าบ้านเร็วครับผม นี่ครับท้องของน้องใหม่โตมากแล้วครับ หลังเขาก็เริ่มลงมากแล้วครับสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะสวยๆก่อนสวัสดีค่ะสวยดีเสียงด้วย ครับ ก็ อาบน้ำอาบท่าเสร็จ เดี๋ยวก็ให้กินหญ้า นี่ครับดูหลังเขาครับลงมากแล้ววันนี้อยู่วันนี้ก็ไปช่วย ดูสับปะรดให้กับท่านดรชยานันท์ครับลงที่ ลงให้ช้างกินที่สวนสามเหลี่ยมทองคำครับห้ารถปิกอัพครับผม ก็ช้างทุกเชือกได้รับการช่วยเหลือจากท่านดร ชยานันท์เรียบร้อยแล้วครับก็กราบขอบพระคุณท่านดรชยานันท์ ที่ช่วยเหลือช้างสวนสามเหลี่ยมทองคำทุกเชือกครับผม ก็ เสร็จจากที่นู่นผมก็มา อยู่กับลูกสาวครับน้องใหม่อาบน้ำอาบท่าให้น้องใหม่ไม่ได้อยู่กับน้องใหม่นานครับ หลายวันแล้วปล่อยให้น้องใหม่อยู่ กลางวันคนเดียวผมก็ <laughs> ไป ช่วยเหลือชาวช้างหลายๆที่ วันนี้มาเร็วก็อาบน้ำอาบท่าให้แล้วเอาเข้าบ้าน ดูครับน้องหมา นู่นครับ น้องหมาอยู่กับน้องใหม่นะครับรวมกัน <laughs> เต็มเลยครับผมนี่ครับนี่ก็เป็นช่วงปีอันนี้เป็นไซส์ใหญ่ครับ เป็นรุ่นใหญ่นั่นรุ่นรุ่นเล็กอันนี้ คุณเหล่อันนี้ก็ แดงนู่นก็ขาวดำหมีเอ้ยหมีมานี่ก่อน หมีมานี่เร็วนู่นหมีครับ มาแล้วหมีมานี่เร็วนี่เร็ววิ่ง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  นี่ครับหมีมาแล้วไปไหนมาครับผม ไปไหนมาครับไปไหนมา นี่ครับนู่นครับนู่นครับ นอนอยู่กับน้องใหม่สบายเลยครับครับอยู่ด้วยกัน น้องใหม่ทำไมไม่กินสับปะรดนี่สับปะรดลูกหนึ่งนี่ เอ้ยอ่ะ พูดนะเก็บเอาเร็วเก็บ เก็บเสือเอา ดูครับ <laughs> จ้ากไว้อย่างดีน้องใหม่นี่เฮ้ นู่นครับ ลูกสมุน อยู่กับน้องใหม่ทุกวันเลยครับ นี่ครับ น้องใหม่เขามีเพื่อน เวลาผมไป เอ่อสวนสามเหลี่ยมหรือสวนประเพณีเขาก็จะอยู่กับน้องหมานี่นะครับสวัสดีค่ะก่อนลูก ขอบคุณค่ะเสียง ดังๆบุตรสูงยกมือขึ้น ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้กับ น้องใหม่นะครับ ก็คงจะคลอดเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าหลังน้องก็ ลงแรงแล้วครับนี่ครับ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม ก็ช่วงนี้ก็จะอยู่ ดูแลน้องใหม่ช่วงกลางวันบ้างครับ เพราะว่าไม่ได้อยู่หลายวันแล้วครับผม ครับ กำลังให้น้องหมากิน หัวอาหารเม็ดนะครับ กินไปลูกไปไปกินเร็วๆ กินแล้วไปกินวะ กินก่อนกินก่อนอย่าทำกันนะกินดีๆ อ่าคุณแหล่นี่มีมารยาทมากนะครับดูครับ เขาจะนอนกินนะครับคุณแหล่แดงคือไปกินไปกินไว้ กินแล้วกินแล้ว คือ ตรงพื้นตรงนี้จะทำความสะอาดทุกวันนะครับจะฉีดน้ำล้างทำความสะอาดทุกวัน คือให้ข้าวคือถ้าเรา ผมจะมีสายยางครับนู่น สายยางเป็นก๊อกน้ำผมจะฉีดทำความสะอาดตรงนี้ทุกวันแล้วก็ เอ่อจะให้เขากินอาหารเม็ดแล้วก็มีอ่าใส่น้ำในกะละมังไว้ให้เขา นะครับ แดงกินแล้วกินน้ำเขาอ่ะคือไปกินไปกินน้ำเขาอ่ะ กินยังกันอยากกูมูไปไปกินเร็ว อิ่มแล้วบ่คืออุ้ยอิ่มแล้วบ่ฮะอิ่มยังไปกินเร็ว ทำหมันเสร็จแล้วสองตัวนะครับคุณแหล่กับดำนะครับแต่ขาวนี้จะเอาไปทำหมันตอน สิ้นเดือนนี้นะครับแล้วก็ตัวเล็กนี้ด้วยอีกสองตัวแล้วก็เจ้าดำไอ้เจ้าหมีอีกตัวหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ตัวครับจะจับไปทำหมัน อันนี้ให้ลูกเขาโตกว่านี้ก่อนครับจะเอาไปทำหมัน นะครับน้องหมา กำลังให้กินหัวอาหาร นอนกินทุกคนครับมีมารยาทครับนอนกินครับ ดูครับ นอนกิน <laughs> โอ้หมีเสียบบ่ และเสียบบ่แหละ โอ้จะได้นอนกินแท้ กินเร็วๆกินเร็วๆนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ ตัวครับ รวมกับตัวเล็กที่ยัง ยังไม่วิ่งนะครับ ยี่สิบ ตัว นี่ถ้าไม่มีคนช่วยเอาไปเลี้ยงก็ยังเยอะกว่านี้นะครับ นี่ครับตัวแรกที่เป็นหมาจรที่เขาเอามาทิ้งครับนี่เนาะคุณดำนี่ นี่ตัวแรกแล้วก็มีตัวที่สองก็แหล่ ไอ้ขาวแล้วก็แดง นี่ครับ แล้วก็ผลิต ได้ลูกได้อะไรมาก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็จะฉีดน้ำทำความสะอาดทุกวันครับตรงนี้ ไว้ให้น้องน้องกินเอ่อหัวอาหาร อาหารเม็ด นี่ก็ เป็นหัวอาหารของท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ท่านได้ ช่วยเหลือ เอ่อซื้อมาให้น้องหมานะครับ กินเร็วๆกินเร็วๆยังรู้ อันนี้รถรถจะเหยียบจะไปนู่น สวัสดีครับ นี่ก็คุณยายแก้วตานะครับ คุณยายแก้วตา เอ่ออยู่ที่สวน หมู่บ้านชาวเขานะครับ ที่หมู่บ้านชาวเขาก็เหลือ เอ่อช้างทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เชือกนะครับ ก็ กลับบ้านไปเกินครึ่งครับผม นี่ก็คุณยายแก้วตาอายุ เกือบ หกสิบ ปีแล้วครับผม แต่สภาพร่างกายหรือพวกฟันเขาก็ยังดีอยู่ครับผมคุณยายแก้วตา นี่ก็ เจ้าของอ่าประกาศขายตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แต่ไม่มีคนซื้อ เพราะว่าเจอพิษโควิด ก็ไม่มีขายไม่ได้ ผมก็บอกว่าไม่ต้องขายแล้วเก็บไว้เถอะ ไว้เวลามีนักท่องเที่ยวก็ต้อง ได้ทำงาน ก็เลย คือไม่อยากให้ขายนะครับ เอาไว้ แต่เขาแข็งแรงดีนะครับ แก้วตานี่คือฟันก็ดี สุขสุขภาพร่างกายก็แข็งแรง แต่อายุก็เยอะแล้วเลยครับ อายุเขาก็เยอะแล้วคุณยายแก้วตา ตอนแรกเจ้าของว่าจะขาย แต่ว่าไม่มีคนซื้อครับ เพราะว่าเจอ พิษเศรษฐกิจเอ่อเจอพิษโควิดนะครับ ก็เลยไม่มีใครซื้อ เพราะว่า เจ้าของเขามีช้างอยู่สองเชือก มียายแก้วตากับกำไลทอง ช้างที่หมู่บ้านชาวเขามีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เชือกครับ รวมน้องใหม่ด้วยครับผม นี่ครับก็เป็นอีกเชือกหนึ่งของ เอ่อเจ้าของเดียวกันของของแก้วตานะครับ นี่ก็เป็น เอ่อกำไลทองครับผม กำไลทอง อายุประมาณ สี่สิบ ปีครับ กำไลทอง ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวช้างทุกคนครับที่ เจอพิษโควิดครับ บางคนก็ เอ่อ จะขายช้างบางคนก็ มีเข็นกลับบ้านกลับอะไรอย่างนี้ครับ ก็ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะดีขึ้นก็สู้กันต่อไปครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวช้างทุกๆคน นี่ก็พังกำไลทองอายุ สี่สิบ ปี ข้างหลังนู่นก็เป็นสีนานวลนะครับ โอ้สีนวลครับ สีนวลครับ ข้างหลังเป็นสีนวล สีนวล นี่ครับ หญ้าที่ควานเขาไปตัดมาช่วงเช้าๆ ที่นี่ดีตรงที่ยังมีอาหารมีหญ้าให้หานะครับ ถ้าแถวสุรินทร์อาจจะหาหญ้าลำบาก แต่ที่นี่ก็ยังปลูกไว้ได้ แต่ ตอนนี้หญ้าก็เริ่มแห้งเหี่ยวตายหมดแล้วครับ ก็ไปเอาไกลด้วยครับผม ก็ขอบคุณทุกๆท่านครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ ด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ